กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ที่ช่องออมละอ่อนเหนือทีวีนะฮะ ก็คันนี้มาเปลี่ยนยางที่ผมนะฮะ เป็น fujiyama นะครับ 140 70 12 นะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะฮะ ก็ใส่ได้พอดีสบายๆนะครับ แต่ถ้า 13 นะครับ มันจะตัดนะครับ อย่างที่ คลิปที่แล้วนะครับ ที่มันต้องตัดนะครับ ก็คือให้มันหลบนะ แต่ตัวนี้ก็ไม่โดนนะครับ สบายๆ เพราะมันเป็นแค่ขอบ 12 นะครับ ใส่ยางอ้วนๆแบบนี้ได้นะฮะ แล้วก็ชิวหน้านะครับ ถามมากันเยอะ ผมใช้เป็นขาชิวแบบนี้นะครับ เป็น2ข้อต่อนะครับ ก็จะเป็นตัวทีนี้ลงไปนะครับ เพื่อยึดกับตรงแก้มเลยนะครับ จะเห็นนะ เนี่ยตรงแก้มเนี่ยครับ ต่อเป็นเหล็กขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำเป็น ตัว L อีกทีนึงนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรน็อต4ตัว เดี๋ยวลูกค้าเอาน็อตไปเปลี่ยนอีกทีนะฮะ อันนี้ใส่น็อตชั่วคราวให้ก่อนลอง เผื่อว่าเขาจะเอาไปทำอะไรต่อนะฮะ ก็ยังรับจัดทรงรถจัดปรับแต่งอยู่นะครับ ก็ชิวจะสูงประมาณนี้นะฮะ แต่ให้ลูกค้าไปปรับเองนะครับ ตามใจชอบนะฮะ แท่นนะครับ ตัวนี้ โช๊คกลางนะครับ ใช้ MSX นะครับ แต่ลูกค้าไม่ใส่แท่นโชค ไอโชคแท่น ก็เดี๋ยวต้องมาแก้ใหม่อีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้งบลูกค้าไม่ถึงนะฮะ เบรกไว้ก่อน เปลี่ยนแค่ยางไปก่อนนะครับ กับใส่ชิวนะครับ แล้วก็มีจูน รถมีอาการวูบนะครับ เดี๋ยวไปจูนที่พี่เอกทีนะฮะ อาการที่มันเป็นที่ว่าวูบนะครับ 1เป็นที่ปั๊มแรงดันถังน้ำมันนะครับ ก็เป็นไปได้จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีหัวฉีดนะครับ ที่เราต้องดูมัดไฟนะครับ ทำความสะอาดชุดข้างอะไรด้วย แล้วก็มีจูนกล่องนะครับ ประมาณ 3-4 อย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็หัวเทียนก็เป็นไปได้ด้วยนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับสำหรับอาการวูบแบบนี้นะฮะ อันนี้แฮนด์จะเป็นทรงนี้นะครับ ที่ลูกค้าใช้นะครับ อันนี้น้องเขาใส่เองนะ ผมก็จัดองค์ทรงเครื่องให้ได้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องใส่โชคแท่นก่อน เดี๋ยวถึงจัดทรงเต็มรูปแบบนะครับ โอเค ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ มีคำถามอะไรทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ทั้งหมดนะครับ ถ้าว่างก็ตอบแชทให้ทันทีนะครับ เอาไประเบิดยางใช่ไหมฮะ ถึงจะเอาใส่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปร้านงัดยางทั่วไปนะครับ ต้องเอาไประเบิดยาง ยิงระเบิดนะครับ เพื่อให้ยางขึ้นขอบนะฮะ ก็จะมีคลิปที่เคยทำไว้แล้วนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สงสัยตัวไหนสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ว่างก็ตอบเลย สวัสดีครับ จูนนะครับจูน ตอนนี้วัดค่าอยู่นะฮะก็ ให้ช่างไนท์ลองนะฮะวันนี้ ช่างเอปั้นลูกอยู่
แล้วลองเปิดสวิตช์ใหม่เลยปิดแล้วเปิดอ่ะ ปิดคันเร่งสุดเลย ได้ไหม
ก็รถมีอาการติดโค้ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูแรงดันด้วยนะครับ
4 2 3
ดูดสดๆ เอ๊ะคิดจ้างเอา ของแท้ต้องน้ำเข้าถัง เดี๋ยวจะมาลองดูครับปั๊มติ๊กจะมีชีวิตอยู่ ของแท้ต้องน้ำเข้าถังนะครับ Zoomer X นะจ๊ะ